ค่ะตอนวันนี้มีก็ ถ่ายอะไรที่เป็นอยู่บนเสื่อโยคะไม่ได้นะ เพราะว่าลมมันแรง ขนาดเอาดัมเบลทับนะยังแบบ ต้านไม่อยู่ แรงมาก งั้นเราก็ใส่ถุงเท้าก่อน ตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะแบบ จะ รำขอฝนซะหน่อย <laughs> ไม่ต้องรำเดี๋ยวก็มามั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคก็เดี๋ยว เราก็ถ่ายของเราเรื่อยเปื่อยเพราะว่ามีเล่นแขนเสร็จแล้วไง ตอนแรกมีว่าจะเล่น cardio ไง แล้วทีนี้มันแบบ มันต้องเป็นท่าที่แบบว่าต้องใช้เสื่อโยคะค่ะไม่งั้นมันจะเจ็บเข่า ถ้าเราเล่นกับปูนอะไรอย่างเงี้ย เข่ามันจะแบบถลอกเลย ก็เลยต้องแบบงดไว้ก่อน เอาไว้รอบหน้านะคะ มันเล่นไม่ได้หรือไม่ก็ต้องไปเล่นที่ในห้อง ในห้องก็แคบห้องรกมากไม่มีแบบพื้นที่อะไรเงี้ย กำลังจะเคลียร์ก็แบบ ยังเคลียร์ไม่ลงตัวสักทีช่วงนี้เล่นแขนอย่างเดียวเห็นไหมพออะไรจะสวยมันจะแบบเห็นเหลี่ยมเห็นอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าเวลาเราแบบใส่เกาะอกใส่แบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยแบบ โชว์ตรงนี้มันจะสวยอะไรเงี้ยแต่ตรงพุงเนี่ยสิตอนเนี้ย <laughs> ปวดหัวมากเลยคือแบบ ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะแต่คือแบบสิ่งที่กินมันทำให้แบบ ด้วยเราอายุเยอะเนาะมันจะชอบมาจุกอยู่ตรงนี้กับตรงนี้สองที่แล้วก็ตรงต้นขาก็คือจะเป็นพวกแบบ <laughs> หมูกรอบ คะน้าหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ KFC อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะไปแบบอุดตันอยู่ตามอะไรประมาณนี้ ไปลุย <laughs> เล็บนะคะ <laughs>